สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในเจ้า TOYOTA Hilux REVO อีกแล้วนะ ตัวแรงประจำช่องเรากันเลยทีเดียวเชียวนะครับเนี่ย วันนี้จะมาพูดเรื่องเอ่ออะไรดี ก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ นะครับก็ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปนะ ให้ได้รับชมเลยนะครับ คลิปเริ่มหมดแล้วตอนนี้นะ ก็ต้องมาถ่ายเจ้า Revo กันต่อ ก็วันนี้ก็จะพูดเอ่อเรื่องอืม ทำไมถึงต้อง เลือกเจ้า TOYOTA Hilux REVO นะครับ มาบรรทุกปาล์มนะ ก็เดี๋ยวเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะ ก็อืม ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะ เป็นตัวปี สองพันสิบแปด ใช่ไหม เราออกต้น ต้นต้น เอ่อ ต้นปี สองพันสิบแปด นะ ประมาณมีนานะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ช่วงนั้นรอรถอยู่ เป็นเดือนเลยนะครับ เพราะว่า Revo ตอนเดียว ขายดีมากนะครับ ก็คือ สาเหตุที่ต้อง เอาเจ้า Revo ช่วงนั้นนะ ช่วงปี สองพันสิบแปด นะครับ นี่ครับ ดูครับ มีกระจกไฟฟ้ามาให้นะ รู้สึกว่าตัวเอ่อปี สองพันสิบแปด เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นที่จะมีกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับ
เด็กมันกวน
มีกระจกนี่ครับ กระจก ขึ้นลงไฟฟ้าแล้วก็ปรับพับตัวมองข้างเป็นไฟฟ้านะครับ ตัวแรกๆ ตัว Revo แรกๆเลย Revo นี่มัน รู้สึกว่าทำตลาดปี สองพันสิบห้า นะ น่าจะไม่ผิดตัว All New Hilux Revo นะครับ แต่ตัวแรกๆมันจะเป็นกุญแจธรรมดาเลยนะครับ
ยิ้ม เด็กมันกวน
กุญแจธรรมดานะ แล้วก็ไม่มีกระจกไฟฟ้านะครับ แต่ตัว สองพันสิบแปด เนี่ย เริ่มเอามาให้ใช้กันนี่ครับ กุญแจรีโมทนะ แม้ว่าจะเป็นตอนเดียวกับสีนะ ก็ยังจัดมาให้เลยนะ ถือว่าดีมากเลยช่วงนั้น ก็เลยบอกในหัวใหญ่เรานะว่าอ่ามันไม่ไหวแล้วนะ เพราะว่าช่วงนั้นติดลมบ่อยมากเลยนะ Ford Ranger เอาไม่อยู่นะ ติดเป็นว่าเล่นเลยนะ Ford Ranger เนี่ย ช่วงแรกๆนะ ก็เลยต้องจัดเจ้า TOYOTA REVO มานะ ทำการ เอ่อเขาเรียกว่าผ่อนสี่เดือนนะ เอ้ยไม่ใช่สี่ปี <laughs> ผ่อนสี่เดือนบ้าบอกอหอย ผ่อนสี่เดือน เอ้ยสี่ปีนะแม่เจ้า ผ่อนกันหน้ามืดนะครับ แต่ว่า ซื้อมาแล้วก็ใช้งานคุ้มค่านะครับ ดังที่เพื่อนๆได้เห็นในคลิปเลยนะ ลุยโคลนนะ เมื่อเราซื้อโฟวินเนี่ย โอ้โห แม่เจ้าฝนก็ตกดีจริงๆนะ ก็เลยต้องนะครับ ใช้เจ้า Revo นะ เพราะว่า มันไม่ไหวนะ Ranger เราลุยไม่ได้นะ ก็ ช่วงนั้นก็จะมีตัวเลือกนะครับช่วงปี สองพันสิบแปด เนี่ย มันจะมีตัวเลือกกับเจ้า Revo นะ ขับสี่นะต้องย้ำว่าปี สองพันสิบแปด นะครับ มี Revo ขับสี่ตัวนี้นะที่ผมขับอยู่เนี่ยนะมันก็ยังเป็นหน้าเอ่อหน้าเดิมนะหน้าปี สองพันสิบห้า แต่ก็มีไททันนะไททันตัวนั้นยังเป็นตัวเก่าอยู่เลยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นตัวเก่านะ เป็นตัวเอ่อ ตัวเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรนะครับ วี จี Turbo นะตัวหน้าหน้าแรกๆเลยนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ Minor Change นะ ไม่ใช่ตัวใหม่นะครับตัวใหม่ที่หน้าแหลมๆนี่ไม่ใช่นะ มันไม่มี Diff Lock ด้วยไททันตัวนั้นแล้วก็ D-Max ช่วงต้นปี สองพันสิบแปด นี่ยังไม่มานะครับ D-Max ตัวใหม่นะ ตัว Spark ตอนเดียวตัวใหม่ยังไม่มานะครับยังเป็นตัว หน้าเก่าอยู่เลย ยังไม่มี Diff Lock นะ D-Max ตัวนั้นเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร ร้อยรู้สึกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าแรงบิดสามร้อยกว่า เองครับน้อยกว่าตัวนี้อีกนะ ก็เลยตัดสินใจนะก็เลือก Revo ดีกว่านะเพราะออปชั่นมันครบครันดีนะ คุ้มค่าดีนะรู้สึก มันก็แพงที่สุดนะใน ตอนเดียวกับสี่ช่วงนั้นเลยนะ อะไรของมันวะเนี่ย เบรกไม่อยู่หรือไง เนี่ยรถมันแคบนะนี่ครับ จะรีบไปไหนวะเนี่ยข้างหน้าก็เป็นโรงเรียนนะ รีบบรรทุกปุ๋ยไปส่งของนะครับ ก็คือเรายังไม่เอาจริงทีนะดูดูดูครับ รีบจริงๆนะรถก็เยอะนะมันอันตรายนะแบบนี้ เรียกง่ายๆว่าดีดนะครับ <laughs> อ้าวเรามาเข้าเรื่องของเรากันต่อเลยนะครับ ก็เลยตัดสินใจเอา Revo ดีกว่านะไททันกับอืม เอ่อดีแม็กก็ไม่เอานะครับ ก็ใช้งานมาเป็นระยะเวลากี่ปีแล้วโชเฟอร์ครับ สิบแปดแล้วนี่ปีสิบเก้า ยี่สิบแล้ว นี่ก็ใกล้จะเข้าปียี่สิบเอ็ดแล้วนะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดแล้ว นี่ที่ถ่ายคลิปก็ตุเดือนตุลาแล้วนะครับ ตุลาสองพันยี่สิบ ใช่ไหม อ่าสองพันยี่สิบนะครับก็ สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดปีหน้าก็น่าจะผ่อนหมดแล้วนะแม่เจ้า แป๊บๆนี่เวลาเดินไวจะมัดเลยนะครับ ก็คันนี้ก็ไม่ได้พักชำระหนี้อะไรนะช่วงที่ติดโควิดเนี่ยก็จ่ายไปตลอดเลยนะ <laughs> ในหัวนี่ต้องเอาเงินเก็บมาผ่อนนะแม่เจ้าช่วงโควิดเนี่ย หน้ามืดนะแต่ Ford Ranger ของเราเนี่ยก็ผ่อนหมดไปก่อนนะโชคดีไปนะ ก็ทำปาล์มจนได้มีรถ นะซื้อรถเป็น ของในหัวนะไม่ใช่ของตัวเอง ทั้งสองคันกันเลยทีเดียวเชียวนะเนี่ย ถ้าทำยางก็อาจจะไม่ได้ซื้อนะ มันอยู่ที่การจัดการสวนด้วยนะนี่ไปออกการจัดการสวนปาล์มเลย ก็ใช้งานได้ดีนะ Revo รุ่นนี้นะชอบมากเลยนี่กระจกไฟฟ้านี่เครื่องเล่นบลูทงบลูทูธอะไรช่วงนั้นมี นี่ครับแบบนี้ก็อลังการงานสร้างแล้วนะ
แล้วก็ไปบางเพลง
นางแพงครับ ก็สวยงามนะภายในแต่ว่าติดอยู่ที่หน้าจอเนี่ยบอกค่าได้น้อยมากนะครับนี่ ที่ A ที่ B นะอย่างที่เคยได้พูดไปบ้างแล้วนะ ถ้าบอกได้เยอะกว่านี้ก็จะดีมากเลยนะ ก็เครื่องแรงดีนะไม่มีปัญหาคันนี้ก็ทำการอุด อี จี อาร์ นะ อุด อี จี อาร์ ไปจุดเดียวนะ มีเพื่อนสอบถามมันมาเยอะนะว่าอุด อี จี อาร์ กี่จุดนะตรงไหนมั่งคำตอบก็คือผมไม่รู้เหมือนกันนะเพราะช่างก็ทำนะ ไปทำที่นครนะอุดจุดเดียวนะเขาบอกว่าจุดเดียวพอนะน่าจะเป็นจุดจุดดูดจุดแรกเลยนะผมก็ไม่ไม่ไม่ ไม่ทราบเหมือนกันนะจุดนี้นะแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะไฟฟงอะไรไม่โชว์นะ อาจจะเป็นเพราะของผมเป็นตอนเดียวขับสีด้วยระบบไฟมันก็อาจจะไม่เยอะนะ ใช่มาสักพักก็ขอดู จี อาร์ นะก็ทะลวงแคทก่อนนะครับทะลวงแคทโดยการเอ่อเอาไส้ในแคทออกมานะครับ ก็ทะลวงยากอยู่ นะตัวนี้ถ้าใช้แคทเดิมนะครับ ไม่ไม่ใช่ใส่ท่อแทนแคทอะไรนะ ก็ใช้งานมาสามปี นะใกล้จะเข้าปีที่สี่แล้ว ก็ไม่มีปัญหานะครับจะมีปัญหาอยู่ช่วงหนึ่งก็คือตอนเข้าโฟวินเนี่ยมันจะเข้า ใช้งานยากนะช่วงแรกๆที่ซื้อมา เข้าโฟวินเข้า diff lock อะไรพวกเนี้ยมันจะเข้ายากมากนะ เราไม่ค่อยคุ้นชินด้วยนะเพราะว่าเคยใช้โฟวินในเจ้า บี ที ห้าสิบ Pro เนี่ยเหมือนโฟไฮมันเนี่ยนะบิดแม่งเลยนี่ เนี่ยกว่าจะติดนะครับ มันก็ใช้เวลาอยู่พักหนึ่งเลยช่วงแรกๆเนี่ย ถ้า บี ที ห้าสิบ Pro เนี่ย โฟ High นะครับ โฟ High โฟ High นี่ติดเร็วมาก โฟ Low นี่ไม่ต้องพูดถึงนะเหมือนเหมือนกันทุกค่าย แล้วยิ่งเป็น Diff Lock นะ Diff Lock ของเจ้า Revo นะ รู้สึกว่ามันจะ การจับของเจ้าเฟืองเนี่ยมันค่อนข้างจะช้านะ เข้า diff lock อะไรพวกนี้มัน ไม่ไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่นะ บางทีนี่ก็คือเข้า four low ยิง diff lock นะวิ่งเกือบครึ่งสวนแล้วมันก็ยังไม่เข้านะครับ แต่สวนสวนไม่ไม่ไม่กว้างนะ <laughs> มันก็จะดูโอเวอร์เกินไปนะ วิ่งไปเป็นเออเป็นทางแล้วนะบรรทุกปาล์มไป ล็อกขวาแล้วนะยังไม่เข้าเลย diff lock บางทีนะมันก็ อยู่ที่เงื่อนไขของมันด้วยนะครับ ต้องทำใจนะใครเคยใช้รุ่นนี้ก็สามารถแชร์ประสบการณ์ได้ในคอมเมนต์นะครับเจ้า Revo ขับสี่เนี่ย ขวัญใจ ชาวสวนปาล์มอย่างแน่นอนครับรุ่นนี้ ไปโรงงานนี่เห็นกันเพียบนะเพื่อนๆ Revo นะครับ ดีแม็ก Titan นี่มีแบบปลาปลายมาก ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆนะ รุ่นเก่านี่ Revo เพียบนะครับ รุ่นใหม่ก็ Revo กำลังมาเหมือนกันครับโดนหน้าหน้าหมูป่านะอยู่ดูดันดีนะตัวใหม่ ก็ถือว่าสวยดีนะส่วนตัวก็ชอบเหมือนกันนะแต่ชอบสีเทามากกว่า นะตัวนี้ก็เราใช้สีเทานะครับ ก็รอยเพียบแน่นอนนะรถใช้งานต้องทำใจนะ คงจะไม่ได้เอาไปเคลือบเคลือบแก้วอะไรหรอกนะ ใช้ในสวนก็
ไม่ทันแล้วค่ะคุณ
<laughs> โชเฟอร์สาวไม่ทันแล้วมึงอะ <laughs> มึงต้องเคลือบตอนก่อนออกรถมา ก็คือโคลนนะกระจุยกระจายแน่นอนคันนี้นะ ก็น่าจะประมาณนี้กันนะอ้อเดี๋ยวก็พูดเรื่องยางหน่อยนะก็ รีโวก็ใช้งานมาสามปีนะเปลี่ยนยางไป ประมาณเอ่อ นี่ชุดที่สามแล้วนะ ชุดแรกที่ติดรถมาเลยก็เป็นขอบกระทะนะขอบสิบหกนะ ก็เปลี่ยนทิ้งเลยนะเปลี่ยนทิ้งตั้งแต่ออกรถใหม่เลยนะ ไปเอาล้ออัลลอยนะของขอบสิบเจ็ดนะของเจ้าตัวยกสูงพีรันเนอร์มาใส่นะ ก็ใช้งานได้อยู่พักหนึ่งนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นยางโอตานินะครับนี่ประเด็นดราม่าเรามาอีกแล้ว <laughs> โอตานินะเปลี่ยนไปสักพักนะไม่ถึงปี นะ เปลี่ยนปีนี้ด้วยนะ บวมนะใช้งานหนักเกินไปนะบวมเพราะว่าบวมนะ มันกระแทกต่อไม้ยางด้วยต่อหินด้วยนะก็เลยล้อหลังบวมนะ ลากเทรลเลอร์หนักเกินไปแล้วก็ไปกระแทกหินพวกนี้แล้วก็บวมไปเลยนะล้อหลัง บวมด้านในนะไม่เจ้าก็เคยทำคลิปไปให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วไม่ถึงปีเลยนะบวมแต่ล้อหน้าไม่มีปัญหาอะไร ก็ไม่ว่ากันนะเพราะว่าราคาไม่แพงนะไม่ค่อยซีเรียสนะเรื่อง ยางเนี่ย เส้นหนึ่งเกือบเกือบสามพันนิดๆนะโอ้ตอนนี้ เอส เอ สองพันเนี่ยขอบสิบเจ็ดนะ คราวนี้ก็ในหัวก็สั่งเปลี่ยนชุดใหญ่เลยนะเปลี่ยนเป็น ลิงหลงครอสวินนะพร้อมล้อกระทะเหล็กนะขอบสิบหกนะสองหกห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบหกกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเนี่ย <coughs> ก็ใช้งานมาจนถึงทุกวันนี้นะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ มีปัญหานิดหน่อยตรงที่มันขูดซุ้มนะ ขูดซุ้มเอ่อล้อหน้าขวานะซุ้มไปที่กันโคลนนะครับ ยางกันโคลนนะล้อหน้า ขวานะ ก็จะมีเสียงแกรกๆบ้างเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอะไร ก็ใช้งานได้ดีครับ ก็คร่าวๆนะก็จะประมาณนี้แล้วกัน อ๋อก็ทำการเปลี่ยนโช้คเหมือนกันนะโช้คเดิมก็ไม่ไหวจริงๆนะแข็งจริงๆนะแข็งมากๆเลยนะเนี่ย เป็นรถที่ เหมาะแก่การบรรทุกอยู่แล้วนะไม่ต้องเสริมแหนบบรรทุกก็ได้นะ มันแข็งดีอยู่แล้วนะ แต่ว่าก็ต้องเสริมนะของเรามันบรรทุกตั้งสามตันเนี่ยแหนบเดิมก็คงเอาไม่อยู่นะครับ เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนแหนบนะก็ กลับมาดีในระดับหนึ่งนะ ลุยได้ดีขึ้นนะ เอ ที สองพันนี่ลุยได้นะแต่ว่าถ้าเจอโคลนหนักๆก็จมเหมือนกัน นะแต่เจ้าครอสวินเนี่ยยังไม่ติดทีนะยังไม่ติดลมทีนะ แล้วก็จะลองทำให้ติดลมดูนะว่ามันจะติดหรือเปล่า นะก็กดติดตามไม่ได้เลย เราจะชอบเรานี่มันชอบหาเรื่องนะ <laughs> ชอบหาเรื่องหาคลิปให้เพื่อนๆได้มารับชมแบบมันๆกันนะ <coughs> ไปไหนครับเนี่ยบางแพงใช่ไหม
ลูกไม่ได้กินแล้วค่ะวันนี้
ตรงนี้นะเหนียวไก่ไหม เหนียวไก่ตรงนี้ก่อนนะ โอเคนะครับลูกก็ไม่ได้กินข้าวแล้วนะไม่โชเฟอร์สาวบ่นจริงๆบ่นได้บ่นดีจริงๆเลย แม่เจ้าไม่ช่วยทำมาหากินทิ้งแล้วนะครับ <coughs> โอเคเนี่ยเดี๋ยวก็มาซื้อกาแฟก่อน ติดได้ติดดีจริงๆกาแฟเซเว่นเนี่ยไม่แพงนะสามารถไปหาซื้อกินได้ตามเซเว่นทั่วไป <laughs> โอเคนะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะเป็น สาเหตุว่าทำไมถึงต้องเลือกเจ้า TOYOTA REVO นะปี สองพันสิบแปด นะ สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้กันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง gun gulf ลูกชาวสวนกันด้วยนะนี่น้องกัฟเรา แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม